สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางชาริดาเบญจโชติ ครูผู้รับผิดชอบโครงการ โรงเรียนบ้านหนองไฮ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเรศเขตสาม วันนี้จะขอนำเสนอประสบการณ์การจัดกิจกรรม โรงเรียนรักษาศีลห้า เชิงคุณภาพด้วยกิจวัตรความดีนะคะ ซึ่งโรงเรียนบ้านหนองไฮ ได้น้อมนำ โครงการ มาใช้เพื่อพัฒนาคุณภาพ นักเรียน ด้านคุณธรรม จริยธรรม และพฤติกรรมเชิงบวกของนักเรียน นักเรียนกลุ่มเป้าหมายก็คือนักเรียนระดับชั้นประถมวัยและประถมศึกษาจำนวน ห้าสิบสอง คน ใช้ระยะเวลาในการดำเนินงานต่อเนื่องตลอดภาคเรียน มีการบูรณาการให้อยู่ในกิจวัตรประจำวันของเด็กๆค่ะ วัตถุประสงค์หลักของกิจกรรมนี้มีอยู่สามประการนะคะ ก็คือ หนึ่ง ปลูกฝังให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม พื้นฐาน ตามหลักศีลห้า เช่น ความมีระเบียบวินัย ความซื่อสัตย์ ความเมตตา และความรับผิดชอบต่อตัวเอง สอง เพื่อพัฒนาพฤติกรรมเชิงบวกของนักเรียน ผ่าน เจ็ด กิจวัตรความดีที่ทำได้จริงในชีวิตประจำวัน สาม เพื่อสร้างบรรยากาศโรงเรียน ที่สงบอบอุ่นและเอื้อต่อการเรียนรู้ เหตุผลที่เลือกกิจกรรมนี้ เพราะเป็นกิจกรรมที่เรียบง่าย เหมาะ กับบริบทของโรงเรียนบ้านหนองไฮ ซึ่งเป็นโรงเรียนชนบท แล้วก็สามารถทำต่อเนื่องได้จริงในทุกๆวันค่ะ การดำเนินงานของโรงเรียนบ้านหนองไฮนะคะ ใช้เจ็ดกิจวัตรความดีเป็นหลัก โดยแบ่งออกเป็นสองระยะก็คือ มีภาคเรียนที่หนึ่ง พัฒนารายบุคคล เช่น การรักษาศีลห้า การฝึกอาราธนาศีล การบันทึกการรักษาศีลในสมุดบันทึกความดี การสวดมนต์ การนั่งสมาธิ นั่งสมาธิห้านาที แล้วก็เขียนสมุดจิตใจสงบนะคะ สะอาดระเบียบตรวจโต๊ะเรียน แล้วก็บันทึกคะแนนของตนเอง การจับดีคนรอบข้างก็จะเขียนคำชื่นชมเพื่อนวันละหนึ่งคน การพูดจาไพเราะ ฝึกการใช้คำให้สุภาพ แล้วก็สะท้อนตนเองนะคะ การทำบุญทำทาน แบ่งของให้เพื่อน ใส่บาตรในวันพระตามโอกาสอันสมควรนะคะ แล้วก็ชั่วโมงสุขจริงหนอ การไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิทุกวันศุกร์นะคะ ส่วนในภาคเรียนที่สองนะคะ ก็จะเป็นการสร้างกระบวนการกลุ่มนะคะ ตั้งกลุ่มศีลห้า แล้วก็เวรอาราธนาศีล การสวดมนต์ การหมุนเวียนนำสวดนะคะ กลุ่มนักเรียนรักความสะอาดนะคะ กลุ่มบัดดี้จับดีเพื่อนนะคะ แล้วก็ การแสดงละครคำสุภาพ กิจกรรมจิตอาสานะคะ ก็จะมี วงกลมสุขใจสะท้อนความรู้สึก ทุกกิจกรรมทั้งการปฏิบัติจริง แล้วก็การบันทึกการสะท้อนการคิดควบคู่กันค่ะ Facilitation ที่ใช้ได้แก่ การตั้งคำถาม การสะท้อนการคิด เช่น วันนี้หนูทำความดีอะไรบ้าง ถ้าเราเป็นเพื่อนคนนั้นเราจะรู้สึกอย่างไร การชื่นชมในทางบวก การเสริมแรงนะคะ แล้วก็การจัดวงสะท้อนความรู้สึก เช่น วงกลมสุขใจหลังทำกิจกรรม การใช้สมุดบันทึกความดีเป็นเครื่องมือให้เด็กได้เห็นพัฒนาการของตัวเอง เมื่อเกิดพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมจะใช้คำพูดเชิงเมตตา แล้วก็ชวนให้เด็กสะท้อนตนเองค่ะ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงกับนักเรียนได้แก่ นักเรียนมีระเบียบวินัยมากขึ้น พูดจาสุภาพ มีน้ำใจต่อกันนะคะ กล้าขอโทษ กล้าให้อภัย แล้วก็ห้องเรียนสะอาดเป็นระเบียบมากขึ้น หลักฐานที่ใช้การประเมินได้แก่สมุดบันทึกความดี พฤติกรรมในชีวิตประจำวัน คำสะท้อนจากผู้ปกครองนักเรียนนะคะ จากการประเมินพบว่านักเรียนร้อยละแปดสิบมีพฤติกรรมเชิงบวกเพิ่มมากขึ้นอย่างชัดเจนค่ะ สิ่งที่ดิฉันภูมิใจมากที่สุดก็คือ การที่ได้เห็นเด็กๆนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวของเขาด้วยตัวเองนะคะ ก็คือการที่เราไม่ได้บังคับนะคะ แต่ว่าการที่เด็กได้เห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วก็เห็นคุณค่าของความดี พร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียนด้วยความเต็มใจนะคะ แล้วก็สิ่งที่ควรปรับปรุงก็คือ การมีส่วนร่วมของผู้ปกครองให้เพิ่มมากขึ้นนะคะ บทเรียนที่ได้เรียนรู้จากกิจกิจกรรมนี้ก็คือ เราควรจะทำความดีได้ในทุกๆวัน ความดีไม่ไม่จำเป็นว่าทำกิจกรรมมีคะแนนอะไรแบบนี้ถึงจะทำแต่ความดีก็คือเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะประพฤติปฏิบัติอยู่แล้วนะคะ ซึ่งทางโรงเรียนบ้านหนองไฮของเรานะคะ จะพยายามพัฒนากิจกรรมนี้ให้เข้มแข็งด้วยกระบวนการ พี แอล ซี และจะขยายผลทั้งภายในเครือข่ายและนอกเครือข่ายค่ะ ขอบพระคุณค่ะ